สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
สมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานคร จัดประชุมคณะกรรมการและที่ปรึกษาสมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานคร ประจำเดือนครั้งที่ สาม ที่ห้องประชุมชั้น สาม อาคารสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ถนนกาญจนาภิเษกแขวงศาลาธรรมสพเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร สมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานคร จัดประชุมคณะกรรมการและที่ปรึกษาสมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานครประจำเดือนครั้งที่ สามทับสองห้าหกหก โดยมีร้อยตำรวจโทอำนวยชุมจินดา นายกสมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในการประชุมพร้อมด้วยนายธนกฤตเลิศไกรธนาภาเลขาธิการ สมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานคร นายโกเมนรุ่งเรืองสกุลประธานจัดงานประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุครั้งที่ สิบ คณะกรรมการบริหารสมาคมและที่ปรึกษา สมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานครเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง โดยมีระเบียบวาระที่ หนึ่ง เรื่องประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ เรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ สองทับสองห้าหกหก เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ระเบียบวาระที่ สามจุดหนึ่ง เรื่องการจัดงานแห่ผ้าขึ้นธาตุครั้งที่ สิบ ในวันที่ สี่ ห้า หก มีนาคม สองห้าหกหก ณ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยนายโกเมนรุ่งเรืองสกุล สามจุดสอง เรื่องการจัดงานนครศรีธรรมราชสังสรรค์ครั้งที่ สามสิบสาม เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา ณ สนามฟุตบอลสโมสรสมุทรปราการ เอฟ ซี โดยนายนิวัฒน์แป้นแก้ว สามจุดสาม เรื่องสิทธิของสมาชิกตามข้อบังคับของสมาคม นายธนกิจเลิศไกรธนาภา และระเบียบวาระที่ สี่ เรื่องที่ฝ่ายต่างๆนำเสนอ สี่จุดหนึ่ง เหรัญญิกรายงานสภาพทางการเงิน สี่จุดสอง นายทะเบียนเสนอเรื่องสมาชิกและเรื่องอื่นๆ
เลยเลยเห็นถึงความตั้งใจ ในมุมมองจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่อยากรับนะอยากรับ แต่พอดี
เมืองได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดรถตู้ไว้ทั้งสองคัน ในการที่จะคอยรับส่งพี่น้องจาก
เราสั่งทำเสื้อครั้งแรกจำนวนหนึ่งพันตัวนะครับ นะครับต้นทุนต่อตัวอยู่อยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับตั้งแต่ราคามันอยู่ที่ร้อยสี่สิบห้าจนถึงร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับตามขนาดไซส์ นะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.